จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และช่อง 7 HD ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า
Ayo PROXIE. Connecting.
ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง ไว้ใกล้เธอไม่ให้ก็ห่วงและห้ามห่วงและห้ามหยุดคิดถึงไม่ได้ไม่ถึงก็ช่างถึงก็ช่าง
Sensitive นี่ง่ายก็เข้มแข็งบ้างอ่อนไว้บ้างเกิดความคุ้มใจมีอยู่ก็ห้ามยังไงมันไม่ฟัง
ผมแค่ใครที่ไหน แต่ไม่เคยหวั่นไหว ผมอินดีไม่มีใครใจไม่มีเจ้าของ
เจอทีเดียวเจอเธอทีเดียวก็มันเกิดอาการสุดช็อก เธอคนเดียวแค่คนคนเดียวที่มาทำให้ผมช็อก สุดใจคลางคลางคลาง Crazy love ครับ Crazy love เธอคนคลางคลางคลางมองกี่ครั้งใครก็รักเธอ แค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง โดนอย่างช่างช่างช่าง ยังโอ้ยยังดีกัน ไออาการของรักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง แต่มันคลางคลางคลางสมาธิหายตัวจะเลย
เธออยู่ไหนก็อยากรู้ป้าบอกกับฉันไปตีดูจะเคยตามตาเธอนี่ก็รักไอจีเฟ บุ๊กทุกโพสต์ก็ติดตาม story ล่าสุด
ทุกการกระทำมันเคลื่อนไหวความทรงจำแต่ไม่เชื่อในทุกคำมองในหน้าผมโคตรแค่รักคุณคนเดียวแบบไม่คิดจะมองใครจะวันนี้หรือวันไหนอาจจะไป I swear
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ สุดจะคลางคลางคลาง Crazy love ครับ crazy love
เธอโคตรปังปังปัง
มองกี่ครั้งที่เธอรักเธอแค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง
จางจางจาง
ยิ่งอยู่จังโอ้ยมันยิ่งเกิด
สุดจะคลางคลางคลาง
Crazy love ครับ crazy love เธอโคตรปังปังปังมองกี่ครั้งที่เธอรักเธอ แค่มองตาก็รักเนี่ยมันเป็นไปได้ไง
จางจาง
จางยิ่งอยู่จังโอ้ยมันยิ่งเกิน อาการที่รักเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไงแต่มัน
คลางคลางคลาง
สมาธิหายตัวเธอเลย สมาธิหายตัวเธอเลย
อุตส่าห์เป็นคนที่เธอไว้ใจ อุตส่าห์ได้ยินคำเธอไกลไกล
คนที่เธอให้ความเสน่ห์เป็นคนเดียวที่ใจเส
ได้คอยดูแลเธอเป็นคนที่เธอรู้ใจ โอ้สิ่งที่เป็นแค่ดีมากพอ แต่คนไม่พอก็คือฉันไง
แค่เธอให้ความเสน่ห์และไม่คิดว่าฉันพิเศษ
อยากเป็นคนรู้ใจ
รู้ว่าทำอะไรลงไปที่มันไม่ได้ความคิดไปไกลคนเดียวที่ไม่เคยทำ
แล้วเป็นไงคนที่เศร้าคือใคร
แค่นั้นเธอไปเธอ
อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเอง อย่าได้คิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจ ก็ได้แต่ตบปากตัวเอง อยากย้อนเวลาไป on that day อยากกลับไปลบ everything I say รักคนเดียวที่พูดไปต้องเสียใจ คงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
ฉันเป็นคำว่าเพื่อนมันคงไม่ง่ายที่อยากจะเลี่ยงฉันผิดเองที่ไม่ยอมห่างใจคิดอะไรไปไกลจนเกินเพื่อน Yeah.
Can I turn back time ผิดไปแล้วที่คิดใครต้องทำงาน
นอกจากทางใจ
รู้ว่าทำอะไรลงไปที่
ไม่ได้ความคิดแต่ใครคนเดียวโดยที่ไม่เคยถามแล้วเป็นไงตอนที่สาวของใคร แค่เธอไปทำ อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าได้คิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจก็แต่ตบปากตัวเอง อย่าย้อนเวลาไป on that day อยากกลับไปลบ everything I said เพราะคำเดียวที่พูดไปต้องเสียใจคงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
ขอเสียงทุกคนในนี้หน่อยได้ไหม คนต่อไปขอฟังเสียงทุกคนหน่อยนะครับโอเคไหม
อย่าย้อนเวลาไปบอกตัวเองอย่าเลยคิดอะไรไป more than friends ฉันไม่ควรจะพูดไปเสียใจก็ได้ตบปากตัวเอง
ช่วยกัน
อย่าย้อนเวลาไป on that day อยากกลับไปลบ everything I said เพราะคำเดียวที่พูดไปต้องเสียใจ คงจะไม่มีทางใช่ไหมให้เธอกลับมา
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ไหนมีใครรู้จักพวกเรา PROXIE บ้างไหมครับ
แต่เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
พวกเราลองมาแนะนำตัวกันดีกว่าครับเผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้จักพวกเรานะครับ เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
สวัสดีครับสวัสดีรอบๆเลยนะฮะด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีพวกเรา
สวัสดีครับ
PROXIE นะครับ
อ่ะแนะนำตัวทีละคนกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ โชกุน PROXIE ครับ
สวัสดีครับวงนี้ PROXIE ครับ สวัสดีครับการ PROXIE ครับ
สวัสดีครับคิม PROXIE ครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับกร PROXIE ครับ ครับผม ก็พวกเรา PROXIE ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มาเล่นคอนเสิร์ตให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับ แล้วก็ยินดีกับทีมที่ชนะเลิศด้วยนะครับ ขอเสียงให้ทีมที่ชนะหน่อยครับ
ว้าว
เย้
สุดยอดครับสุดยอดฮะ
ครับผมอย่างที่เขาว่ากันนะครับ เสียเหงื่อให้กับกีฬา
ดีกว่าเสียน้ำตา
ให้กับคนที่ไม่มีใจนะครับผม แต่ไม่ต้องห่วงนะพวกเรา PROXIE เตรียมมาหลายเพลงแน่นอนนะครับ
ในเมื่อนะฮะ ถูกต้องฮะในเมื่อเรามีโอกาสได้มาแบบว่าร่วมงานกับทางช่อง 7 HD ทั้งทีนะครับ
ครับ
จริงฮะ
เรามีเพลงแบบว่าสนุกสนุกอยากให้ทุกคนแบบว่าได้มาจอยกันต่อได้เลยฮะ
มาจอยกันจอยกันครับ เพลงต่อไปมีชื่อเพลงว่า อะไรฮะ
เพลงอะไรดีนะ
เพลงอะไรดีนะอยากฟังเพลงอะไรกันครับ ชน
ชนไหมชนชน
ชนเนาะ
ผมว่าผมพร้อมแล้ว น้องชายน้องชาย
มา
น้องชาย น้องชาย น้องชาย
น้องคนนู้นน่ะ
น้องชาย
อองลีอองลี
น้อง
อองลี กลับมา
เอาแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เอาเลยเอาเลย
คุณอยาก kiss kiss แล้วเหรอ
หมายถึงคิสใคร
เพลง
อ๋อ
มา let's go.
Kiss Kiss ครับ
Hey yo,
What's up?
PROXIE, yeah, Zaza we burn. Hey, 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 one for money, two for long. We gonna rock you. Are you ready? Shit, uh-huh. Zaza we burn.
มันไม่มีใครเลย tonight แค่เธอกับฉัน ก็ดีนะ alright ยังเป็นตัวเองได้สบายแค่ปิดประตูนั้นซะแล้วมาเปิดใจกันนะฉันอยู่นี่ไงไม่ต้องอายเป็นตาม feeling เป็นแฟนยังไง อยากรอ no waiting แค่เธอทำตัวให้ผ่อนคลาย นั่งจิบกาแฟก่อนนะ Netflix ชอบดูเรื่องแรกดูจบค่อยคิดโอเคไหม
เราได้ช่วยกันทุกคน
แค่เธอขยับเข้ามา
I can't take it no more.
หลับตาเอาไว้ เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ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 ให้ใจเรานั้นคุยกันได้ป่ะสักวันสักวันสักวันก็แค่ให้อารมณ์ผ่านไปที่ไม่ดีให้เธอเงียบเอาไว้
ว่าไง
Let me kiss kiss kiss
Excuse me, miss. Take card, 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 face. If you don't mind, can you please feel me?
ถ้าฉันเป็นเอายอมแย่ฉันก็เป็นอีกเป๊ะสับประชันโอเค
ฉันจะปล่อยจอย tonight ให้เธอปล่อยใจเอาไว้
Cause I'm looking in your eyes, every get out of my mind คงมีแค่เราที่เข้าใจ
Kiss ก่อนค่อยไปต่อ
Kiss ไว้ก่อนค่อยคิด
Kiss ก่อนค่อยคุยต่อ Kiss a little bit อย่าให้เธอนั้นขยับเข้ามา
ว่ายังไง
I can't take it no more.
หลับตาเอาไว้ เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ
สักคำสักคำสักคำ
ให้ใจ
คุยกันได้ปะ
สักวันสักวันสักวันก็แค่อยากลองพาไปที่ที่เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss kiss kiss
Let me kiss you baby เธอไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำ
สักคำสักคำสักคำ
ใจเรานั้นคุยกันได้ปะ
สักวันสักวันสักวัน ก็แค่อยากลองพาไปที่ที่ให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss
แค่พูดอะไรออก
มาสักคำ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 แล้วก็
ให้ใจเรานั้นคุยกันได้ปะสักวันสักวันสักวัน
ก็แค่อยากลองพาไปที่ที่ให้เธอเงียบเอาไว้ Let me kiss kiss kiss
โอเค มาเต้นกันดีกว่าทุกคน
ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับ
สนามเต้นนะ One two three let's go
เห็นเธอเดินเข้ามามันก็ละสายตาไม่ได้เพราะเธอไม่ธรรมดาเธอเข้าหามันคงไม่ง่าย
Pretty girl moving slow motion OMG ไม่เป็นไรกันแล้ว potion ขอได้เจรจาเธอกับเราเธอกับไป
เราชอบคนที่เซ็กซี่เจอหน้าเธอ crazy เธอนั้นคือ your body มันรถแรง Ferrari
ไปหาเธอที่ซูชิมีแค่เธอนะ baby ขอแค่เธออย่า lazy เธอต้องมา
ช่วยกัน
ดูเธอนั้นน่า
ยังไงนะ
เธอนั้นชอบคนแก่เธอนั้นชอบคนหน้าเวทีแต่ sorry ช่วยเธอลงมาทีแค่นี้พอได้พอจะมา Oh my baby she move her body she move her body ออกแบบเป็นยังไง
Make me crazy ชอบแต่ดีอยากให้รอแต่รอฉันไป
แบชลีเธอมันตอนยังเธอที่รักแบชลีไม่พอใจเธอตามท้าทาย
Wait, tell me baby should run on that Right away, maybe not too bad. Let's go pop me it's so high จะไปโซเชียลมันว่าของเธอ
ลีลาเธอก็จะจัดจ้านเธอเพลงนี้มันจะกลับบ้าน
ชอบเธอแต่ไม่ได้สั่งทาง
เธอเป็นแบบไม่ได้ซ้ำซาก
ต้องลุกแล้วมันลงทางอยากมีเธอเป็นที่กลางลาน
รักมันจะหูตาบางเหมือนเธอนั้นจะเข้ากัน
ดูเธอเต้นหน้ารถแห่ช่วยกันเธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์คนหน้าเวที
แต่ชอรี่ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอนั้นรอจะไหม
Oh my lady she move her body she move her body ออกได้เลยในยามราตรี
Make me crazy
please come down with me อยากให้รอแต่รอฉันมา
แต่ฉัน
ใจ
สุด
แต่มันทัช Right now I'm ready to play that show in this game. Can't take my eyes off you, baby, can you feel it too? Yeah, I'm stuck.
ทุกคนช่วยกัน
เธอเต้นหน้ารถแห่เธอเต้นโชว์คนแก่เธอเต้นโชว์คนหน้าเวที
แต่ชอรี่ช่วยดึงเธอลงมาที
แค่นี้พอได้รอฉันมา Oh my lady, she move her body, she move her body. ออกได้เลยในยามราตรี
Make me crazy please come down with me อย่าให้รอแต่รอจะมา
不不不不
ไปช่วยกัน
แต่ชอรี่
ดาว
เธอเต้นโชว์คนหน้าเวที แต่ชอรี่ช่วยดึงเธอลงมาทีแค่นี้พอได้พอจะไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณช่อง7 HD มากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เชิญฮะ
ขอเสียงดังๆให้กับ PROXIE ครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้โห บอกเลยว่าบล็อกไอของเราลุกเป็นไฟเมื่อสักครู่นี้
มันเป็นเรื่องราวดีๆนะคะหลังจากที่เราได้ทราบแชมป์ไปแล้วนะคะ PROXIE ก็ทำให้ทุกคนนะคะที่มาชมและเชียร์นั้นสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆ
ใช่แล้วแต่ยังไม่หมดเท่านี้ถึงแม้ว่าจะจบบาสเรามีอะไรต่อคะพี่ไอ
นะคะ ใช่ค่ะ1ใน 4 ก็ผ่านไปแล้ว 1 กีฬาบาสเกตบอลมาต่อกันที่วอลเลย์บอลนะคะเราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะเพราะว่าเราจะมีวอลเลย์บอลนักเรียนหญิงแชมป์กีฬา 7HD 2025 กลางเดือนหน้าเราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของการรับสมัครเนี่ยคุณผู้ชมคะ 23 ถึง 25 มิถุนายนนี้เราจะเริ่มรับสมัครกันแล้วนะคะ ส่วนการแข่งขันก็จะวันที่ 11 ถึง 18 กรกฎาคมนี้ที่อาคารจนะยิ่งยงค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่สำหรับการแข่งขันบาสเกตบอล3x3 นักเรียนชายแชมป์กีฬา 7 HD ในวันนี้ร่วมเชียร์โดย น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย ผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า รถจักรยานยนต์ยามาฮ่ายาดมตราโบแดง KFC เสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวลมิกาซ่า โรงพยาบาลบางปะกอก1ประกันภัยไทยวิวัฒน์BugabooTV บักกะบูช็อปและขอขอบคุณ PMCU สำหรับสถานที่จัดการแข่งขันรอบชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวอายกับน้องปุ๊กก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะพบกับคุณเต้เต้กันต่อนะคะ เอาละค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มอบไมค์ต่อค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ